มีคนมาเรียกอาป้าขึ้นบ้าน หืมหอมจังเลย ใครสวย สวยด้วยหอมด้วย โอ้โห ลูกสาวใคร ลูกสาวใครคะ อือหือ อือหือ โอ้โห คนสวย โอ้โห ไปไหน หนูจะไปไหน ขึ้นบ้านแล้วเหรอ ขึ้นห้องเหรอ ไป ป๊าป๊านอนเหรอ ไม่เอา ป๊าป๊าทำงานอยู่ ป๊าป๊ายังไม่เสร็จงานลูก เมีย ไม่ได้ ป๊ายังไม่เสร็จงานลูก เอา เอา ยังไง ไปไหน พาไปดิ พาป้าไปดิ จะไปไหน หนูจะไปไหน พาป้าไปดูหน่อย ไป ไปไหน อู้ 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 ไหน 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 ไปไหน มาเร็ว ออกกำลังกายเร็ว ออกกำลังกายเร็ว บอลลูกบอลไปไหน บอลลูกไปไหน เร็ว เอ๊ะ ไป เอามาเลย เอามาเลยไหม ฮะ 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 เอามาเลยไหม ไปออกกำลังกายลูก ไป เร็ว เอา เอา นี่มา อันนี้เป็น เบนซ์นะฮะ ทับแปด ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า บอดี้เดียวกันท้ายเหมือนกันครับ กำลัง เอามาว่าจะทำอะไรดี จริงๆมันเป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะเก็บสะสมไว้นานละ ไม่มีเวลาไปทำ วันนี้ ตัดหน้ามันมา แต่ไม่เอากระจังมา ไปตามเขามาอยู่ด้วยกัน จากวันนั้นที่ตัดมาจนถึงวันนี้ เขา มาอยู่ด้วยกันแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างมันขึ้นมาให้เป็นงาน ดี ไอ วาย เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ เน้นแต่ของแท้ original อาจจะเป็น อะไรอะ ของ หายากบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีตำหนิ บ้างอะไรบ้าง อาจจะเป็นของ แต่ว่าเราจะเน้นแท้อย่างเดียว ให้ตรงยุค ประมาณนั้น อันนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาหรือยัง อ่ะ แน่นอนนะครับ เจาะมาละ เสีย ครับ แนวประมาณนี้ โอเค อันนี้เราอยากได้มา เพื่อที่จะประกอบให้เข้า แต่ว่าเออได้เดิมๆมาก็คือเราจะใช้ตามทำทำ ตามสภาพเลยที่เราเขาอยู่แบบไหนแล้วอยู่แบบนั้น คือเราตัดหน้ามา เราก็ใช้เขาอยู่แต่โชคดีที่เขามาอยู่ด้วยกัน เราก็จะให้มันเป็นแบบธรรมชาติที่เขาเกิด ไม่เกี่ยวกับนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะออกทำความสะอาดมันออกแล้วก็ใช้ อ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่า เป็นอยู่จริง จะเกิดรอยบุ๋มจะเกิดสนิมจะเกิดรอยแตกประมาณเนี้ยหรืออะไรก็ตามเราเราเราจะเก็บความ ที่เป็นเขา เหมือนเดิม อันนี้ไม่รู้จะปลุกตื่นไหม แต่ดูแล้วอ่ะไม่เป็นไร อันนี้อาจอาจจะไม่แท้นะครับเนี่ย โลโก้อาจจะไม่ได้แท้ โดนเปลี่ยนมาเพราะเป็นงานงานไม่ค่อยนั่นอะไร ไม่แท้เปลี่ยนมาฮะอยู่ได้ไม่นานนี่ของแท้ ครับ ถ้าเป็นของแท้เดิมๆ original ผ่านกาลเวลาก็จะทนทานกว่านี้ ครับทำไมถึงต้องเลือก แท้เท่านั้น <laughs> มันมีเหตุและผล ฮะอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเราจะเอามาล้างทำความสะอาดบางส่วนเสร็จปุ๊บ เราจะทำให้เขาฟื้นชีพออกมาให้มัน เป็นเบนซ์นะฮะ <laughs> วันนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองมาดูกัน อีก น่าจะหลายเดือนอยู่นะฮะ <laughs> ถ้าเสร็จเอามาดูว่าถ้าเสร็จดีกว่า ครับ ชอมากรอบ ก็คือเป็นเดิมๆดาวเหมือนเดิม เดี๋ยวจะทำให้เขากลับ สู่คืนสภาพแต่วิ่งแบบนี้ ไม่ได้เขอะนะฮะเอาวิ่ง ครับ